โจเซฟ ฟอน สโมลา นายทหารปืนใหญ่ระดับสูงของออสเตรีย เขาร่วมรบมาในสงครามและฝรั่งเศส ในฐานะผู้บังคับกองร้อยปืนใหญ่ จะได้โชว์ผลงานหลายครั้ง สิ่งที่เขาทำให้เหมือนนายทหารปืนใหญ่ออสเตรียคนอื่นนะครับ นั่นคือการรวมหน้าการยิงปืนใหญ่มากกว่าการกระจายการสนับสนุนนะครับ ต่อมานะครับออสเตรียเนี่ยได้มีการปฏิรูปปืนใหญ่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมในคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์เก้า ซึ่งสโมล่านะครับก็เป็นนายทหารปืนใหญ่อาวุโสในสังกัดกองทัพร้อยที่สามของออสเตรีย และในการยุทธที่เอสเพนอิกลิงนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์เก้า ออสเตรียนะครับกำลังตีโต้ฝรั่งเศสให้ตกสะพานแม่น้ำดานูบ แล้วก็เป็นสโมล่านะครับที่สามารถรวมปืนใหญ่ให้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กระบอกนะครับ ซึ่งถือว่ามากสุดในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ มากชนิดที่ว่าไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนนะครับแม้แต่ฝรั่งเศสก็ตาม ปืนใหญ่ของสโมล่านะครับโดนยิงหนักมาก นำมาสู่ความเสียหายใหญ่หลวงของฝรั่งเศส แน่นอนว่าจอมพลลานนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของปืนใหญ่ ที่ระดมยิงในช่วงท้ายการยุทธ จนทหารฝรั่งเศสคิดว่า ถ้าออสเตรียมีสโมล่าหลายคนเนี่ย พวกเขาคงเสียหายหนักกว่านี้